สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต้อยก็จะมาพาทำตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะเป็นแอนิเมชันเนาะให้เราไปเล่นกันเนาะอ่าก่อนอื่นทุกคนไปโหลดแอปมานะคะ ไปที่ Play Store นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วกดเข้าไปแล้ว search คำว่า X นะคะ Puzzle อ่ะตัว P R E W S นะคะ Episode เนาะ Animation ตัวนี้นะคะ Animated สามดี แล้วเราเลื่อนมาเป็นตัวตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นรูปหัวคนผู้หญิงผู้ชายตัวนี้เนาะโอเคค่ะ กดเข้าไปเลย ของต้อยเป็นการเลือกติดตั้งไว้แล้วนะคะ ตอนอื่นเขาก็จะมาถามนะคะว่าให้เราอ่าเราก็เรียก get อันนี้ตัวนี้ไปเลย แล้วเขาจะเลือกให้เราว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือเราจะเป็นผู้ชาย เราก็กดไปที่เราเป็นผู้หญิงเนาะโอเค อนุญาตนะคะ ก็กดอนุญาตไปก่อนเนาะอ่ะต่อไปเรามาเลือกตัวเราก่อนจึ๊บเป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงอายุอยู่ระดับนี้เขาก็จะวาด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 ไปเงี้ยวอันนี้เป็นสไตล์อ่ะแล้วมาหน้านี้นะคะ History เราจะเลือกทรงผม ทรงผมแบบไหนดีโหผมสั้นก็โอเคนะ เราต้องไปเลือกรูปหน้าตรง มันค่อยจะแบบสวย พิมพ์ต้อยผมยาวต้อยก็จะเลือกผมยาวนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเนาะ ผมยาว ผมสั้น อันไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเองที่สุด <laughs> ว้าวอ่ะก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แล้วก็มาเลือกเป็นคนไม่ใส่แว่นตาเนาะ แล้วก็มาเลือกสีตากัน เอาตาแบบไหน แล้วก็เลื่อนมาตรงตาให้มันตรง ชึบหรือว่าเราจะเอาตัวสีไหนดีแล้วตาสดใส อืม เอาขนตานิดนึง นี่ กดตรงนี้ ชึบ คิ้ว ตาไม่ตรง ไปแก้ตาก่อนไม่เอาตาก็ได้หรอก อ่ะ เอาตาเดิมก็ได้ คิ้ว เป็นคิ้วแบบนี้ ชึบ <laughs> ก็แต่งไปนะคะ ตามรูปเรา อืมอืมแล้วก็อะไรเนี่ย ลิปปาก ริมฝีปาก ริมฝีปาก อ่า นี่ แบบนี้ มีอะไรเนี่ย มีหมวกให้ด้วย อ่ะ ไป เลือกหมวก เลือกหมวกไป เออ แบบไหนดี เป็นคนใส่หมวก อ่า อันนี้ก็ได้ จากนั้นเรา อันนี้เครื่องประดับ ใช่ไหม ยังไม่ใส่ดีกว่า เรียบเรียบเรียบ แล้วก็กด confirm มาที่ confirm แล้วเราเขาจะให้เราเลือก อ่า รูปแบบฉากเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้องไปเลือกเป็นอันแรกดีกว่า เนี่ย ตืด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 รอแป๊บนะคะ นี่มันเป็นตัวต้อยมาเต้นแล้ว มาเต้นอะไรอยู่แถวนี้ อ่า อะไรบ้าง มีให้อะไรแล้ว เอ๊ะ เขาก็จะทำ เขาก็จะมีแบบหลาย ๆ แบบให้เราเลือกนะ ว่าเธออยากเป็นอะไร อันนี้นางพยาบาล อันนี้นางพยาบาล อันนี้ใคร อ้าว อันนี้จะหนี หนีโรงพยาบาล อะไรเงี้ย มีให้เลือกหลายแบบ เออ อันนี้สวยอะ อันนี้ดีกว่าเธอ ดูการ์ตูน แต่ก็ไม่ค่อยมีศิลปะในการแต่งรูป แต่งการ์ตูนเท่าไหร่ อา อันนี้เธอมาอยู่ตรงนี้การ์ตูน โอเค มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เล่นเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย โอเค จากนั้นเราก็ไปที่ อืม เราจะเลือกเป็น แบบไหนดี เขาก็จะมีให้เลือกเนาะ ไปกด <coughs> ไปกด กดที่รูป อ่า สติกเกอร์ตัวนี้นะ เขาก็จะมีแบบ โอ้โฮ มีผู้ชายมาข้างใคร อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบบนี้ อืม เขาก็จะมีพวกฟรี จะมี ถ้ามีรูปมงกุฎก็คือเราได้จ่ายตังค์ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเราไม่ได้จ่ายตังค์ของฟรี เอาอันนี้บ้าง ดูสิ กระดือ ๆ เห็นไหมจ๊ะ เห็นต้อยไหม เห็นไหม จะอยู่คนฝั่งซ้ายมือสุด นี่ แบบนี้ หรือว่าเราจะเอาเป็น ให้ดอกกุหลาบ ชืบ แบบนี้ก็ได้ เต้นก็ได้ ว้าย ลองไปเล่นดูนะคะทุกคน อันนี้เล่นครั้งแรก อันนี้เสียตังค์ เอ้ย ลืมดูไป อืม ไปดูอันที่ไม่เสียตังค์มันก็ไม่ค่อยมีเยอะเนาะ งั้นเราก็เล่นไอ้ ตัวนี้แล้วกัน อ้าว อันนี้เสียตังค์เหรอ? อืม นี่ไง บอกรัก บอกรัก I love you มีหลายรูปแบบให้เราเลือกเล่นดู ตัวการ์ตูนละ ไหม นี่ อันนี้ อันนี้บอกรัก แบบนี้ เยอะแยะเลย อ่ะ กด ไปดิ กีกระบิงกาบงกาเบล เลิฟ เฮ้ย มีรูปแต่งงานด้วย อย่างสวย อย่างสวยเลยนะเธอ อันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้ลบไป กากบาทออกไป นี่น่ารัก ชืบ ฉากหลังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ Good morning อ้าว เออ แบบนี้ โอ้ my god ที่กระบงกระบงกระเบล อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กดที่แชร์ ก็จะถามว่า save ไป to share เลยไหม หรือว่าจะไปไหน แล้วก็เลือก save to share เลย จะแชร์ไปไหน แชร์ไปใน ไลน์ แชร์ไปใน ไลน์ หรือว่าแชร์ แชร์ไปในนี้เลย ข้อกล่องข้อความ your story your story ดู story ของคุณ เพิ่ม แล้วเราก็ไปดู Facebook ประมวลผล แชร์ไปยัง story แล้ว หรือเราจะเลือกบันทึกก็ได้เนาะ แบบนี้ อันนี้คือตัวการ์ตูน ถ้าเราเลือกแชร์เป็นไลน์เราเลือกตรงที่ไลน์เลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ